กุหลาบซ่อนกลิ่นตอนที่ยี่สิบสาม บทประพันธ์เฟื่องนคร ให้เสียงโดยใกล้ลุ่งไหวนิพัฒกุล พอรถของศูนย์บ่ายหน้าเข้าเขตบ้านของย่ากุสุมาก็ถึงกับตาเหลือกเพราะที่ใต้ถุนบนร้านและในเปลยวนสองสามหลังมีคนมารอท่ากันอยู่นับไม่ถ้วนกุสุมาหันไปมองศูนย์แต่ศูนย์กลับยักคิ้วให้ ตื่นเต้นเหรอ ศูนย์นั้นมีสีหน้าราบเรียบเพราะพบปะผู้คนมากหน้าหลายตามาตั้งแต่เด็กๆมาเออบอกไม่ถูกความที่ไม่เคยมีคนพิเศษกับความรู้สึกที่ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวคนพิเศษทำให้กุสุมารู้สึกไม่อยากลงจากรถ ปลดเข็มขัดออกสิเขามองกันใหญ่แล้ว ไม่แค่มองแต่ว่าป้าของหญิงสาวนั้นเดินออกจากใต้ถุนมาพร้อมกับเด็กๆอีกขโยงเมื่อการเป็นดังนั้นกุสุมาจึงต้องรีบปลดเข็มขัดพลางสูดลมหายใจเข้าปอดแรงๆส่วนศูนย์นั้นแอบยิ้มกลิ่มก่อนจะถ่อมตนว่า ว่าไปฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเขาจะเชื่อหรอว่าคุณศูนย์เป็นแค่คนขับรถก็บอกความจริงเขาไปสิความจริงอืมความจริงเจ้านายกับลูกน้องกุสุมาทำหน้าเจ้าเล่ห์และเมื่อทำใจได้แล้วกุสุมาก็เปิดประตูลงรถไป แน่นอนว่าคนอย่างไอ้ม่าลูกแม่บังเอิญไม่มีทางจะทำแหยอย่างเด็ดขาด ป้าสวัสดีฮะ ท่าไหว้ของมันเหมือนนักมวยไหว้ครู นอกจากไหว้ป้าที่เดินมาพร้อมกับเด็กๆกุสุมาก็ส่งเสียงเรียกทักทายคนทั้งหมดที่อยู่ใต้ถุนบ้านพร้อมกับหันมายิ้มให้ศูนย์ที่ยกมือไหว้ป้าและคนทางใต้ถุนเช่นกัน นั่งรถเก๋งมาด้วยแฟนมึงเหรอมา มีเสียงสอดรู้ดังเข้ามากุสุมายิ้มกว้างไม่ตอบคำถามนั้นแล้วร่างเพรียวลมในชุดกางเกงยีนขาเดฟเสื้อคอเชิ้ตลายสก๊อตพอดีตัวแขนยาวพับแขนครึ่งศอกก็รีบเดินไปหาย่าที่นั่งอยู่บนร้านกุสุมาก็นั่งลงข้างๆกราบลงที่ตักแล้วก็ลุกขึ้นมาหอมแก้มย่าแรงๆหนึ่งที จำเริญจำเริญเถอะแม่คุณ ย่าสบายดีนะ ก็สามวันดีสี่วันไข้ตามประสาคนแก่ แล้วเนี่ยใครล่ะแฟนเองใช่ไหม กุสุมากรอกตาไปมาไม่ยอมรับและไม่ปฏิเสธ ย่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าแก้มยุ้ยเลย นอกจากหอมแล้วหลานสาวก็ใช้ปลายนิ้วบีบแก้มของย่าด้วย ก็กินข้าวได้แต่นอนไม่ค่อยหลับไปหาหมอหมอก็ให้น้ำเกลืออุดมเขาว่าอ้วนน้ำเกลือแฟนเองหรือมา ศูนย์ที่เดินตามมาพร้อมกับถุงของฝากเขาวางถุงลงบนร้านเพราะว่าคนอื่นๆลุกหนีเพื่อให้ที่ตรงนั้นมีที่ว่าง เมื่อวางของแล้วสายตาของคนอื่นๆที่มองมาที่ถุงขนมเป็นตาเดียวและหนึ่งในนั้นก็พูดเอาประโยชน์เอาของมาฝากใช่หรือเปล่าไอ้ม่าฝากย่ากุสุมาแทรกขึ้นแต่ถึงกระนั้นก็รีบหันไปหยิบถุงที่เลือกเอาไว้มายื่นให้ย่า ถุงนี้ของย่า ระหว่างที่ย่ารับไปเปิดดูกุสุมาก็มองหน้าญาติแท้เทียมพอจำได้ใครบ้างบ้านเดียวกับใครบ้างกุสุมาก็ไล่แจกขนมไปบ้านละถุง นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนหนึ่งเปิดถุงแจกจ่ายกันกินตรงนั้น แต่ถึงขนมจะอัดแน่นอยู่ในปากทั้งหมดเหล่านั้นก็ไม่วายซักถามศูนย์ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำงานที่ไหนมีเงินเดือนเท่าไหร่และหลายๆคำถามก็เล่นเอาศูนย์เกือบไปไม่รอด มาด้วยกันได้ยังไงขับรถมาครับเห็นแล้วว่าขับรถมาแต่ว่าเป็นแฟนกันเหรอยังครับไม่เป็นแฟนแล้วมาด้วยกันได้ยังไงขับรถมาครับเห็นแล้วว่าขับรถมาแต่พวกเราอยากรู้ว่าใช่แฟนกันหรือเปล่าถามมาเขาดีกว่าครับ พอศูนย์ออกตัวอย่างนั้นกุสุมาก็สะดุ้งโหยง ว่าไงไอ้ม่าเขาให้ถามเองตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่าก็ถ้าตอบว่าไม่ใช่เชื่อกันไหมล่ะไม่เชื่อก็แล้วม่าเคยพาแฟนมาไหมไม่เคยแล้วคิดว่าหน้าหล่อๆอย่างเขาเนี่ยเขาจะมองม่าไหมล่ะก็ไม่แน่งั้นก็ถามเขาดูละกันม่าขอตัวไปสุขาก่อน ว่าแล้วกุสุมาก็สปริงตัวลงจากร้านแล้วเดินไปทางห้องน้ำที่อยู่ข้างหลังบ้าน ศูนย์เห็นดังนั้นจึงยิ้มแย่ๆให้กับหมู่ญาติของกุสุมาที่รุมมองรุมซักจนเขารู้สึกเขินไปหมด และเขาก็หาทางออกให้ตัวเองบ้างโดยการขอตัวตามหลังกุสุมาไปเช่นกัน แดดร่มลมตกกุสุมาเดินตามย่าขึ้นไปบนเรือนโดยก่อนหน้านั้นป้าอุดมขึ้นเรือนและเข้าครัวเตรียมสำรับไว้รอท่าหลานสาวและว่าที่หลานเขย ศูนย์เดินตามหลังพอย่าทรุดลงนั่งที่ระเบียงนอกชานกุสุมาก็นั่งลงข้างๆศูนย์จึงนั่งลงตาม ในสายตาของศูนย์นั้นเวลานี้พื้นที่รอบๆบ้านเต็มไปด้วยไร่อ้อย มีทั้งที่ยังเป็นป่ารกกับบางแปลงที่เป็นตอและที่กำลังแตกหน่อใหม่ก็มี เขาถามกุสุมาระหว่างเดินทางมาถึงเรื่องไร่อ้อยแต่กุสุมาก็บอกเพียงว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ที่ดินย่ามีอยู่ร้อยยี่สิบไร่มีอยู่สามแปลงย่าจะยกแปลงห้าสิบไร่ให้เองก่อนแต่ตอนที่ย่ายังไม่ตายห้าสิบไร่นั้นน่ะย่าขอเก็บค่าเช่ากินไปก่อนนะ มานึกว่าจะยกค่าเช่าให้มาด้วย สีหน้านั้นบอกให้รู้ว่าล้อเล่น ที่แปลงนี้ย่ากับปู่ช่วยกันสร้างมาใจน่ะอยากจะยกให้พ่อของเองแต่ก็บุญน้อยนักยกให้เองแล้วก็รักษาเอาไว้ให้ดีเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานทำประโยชน์ ทำอะไรได้ม่ายังทำอะไรไม่ได้เลยนะย่า อนาคตใครจะไปรู้เมื่อก่อนค่าเช่าปีละ สองร้อยสามร้อย บาทหาคนเช่าไม่ได้ทำข้าวโพดทำถั่วเขียวก็ไม่คุ้มทุนฝนแล้งบ้างน้ำท่วมบ้างพ่อเองก็ต้องเข้าเมืองไปทำงานก่อสร้าง แต่ตอนนี้เป็นไงค่าเช่าให้เขาทำไร่อ้อยปีละพันต่อไร่ห้าสิบไร่เป็นเงินเท่าไหร่ โอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ายามารวยมากที่ร้อยยี่สิบไร่ปีละเป็นแสนเดือนหนึ่งสองคนแม่ลูกเนี่ยใช้เงินถึงหมื่นไหมเนี่ย อีกเจ็ดสิบไร่ทำเองจ้างเขาทำได้มากกว่าค่าเช่านั่นอีกทำอะไรที่ไหนชี้นิ้วอย่างเดียว โห รวยมากว่าแล้วกุสุมาก็ปรี่เข้าไปนั่งประชิดกอดย่าแล้วก็หอมแก้มฟอดใหญ่ ถ้ารู้ว่าย่ารวยอย่างเนี้ยมามาเกาะย่าก็ดีหรอกทำเป็นพูดดีไป ศูนย์มองสองย่าหลานแล้วก็ยิ้มบางๆแล้วย่าก็หันมาหาเขา เอาแล้วนี่พอศูนย์ตกลงยังไง ศูนย์ที่ตาปรือๆเพราะง่วงนอนยิ้มงงๆเมื่อได้ยินคำถามกุสุมาเห็นดังนั้นจึงต้องรีบแทรกถามเพื่อให้แน่ใจว่าย่าต้องการจะถามเรื่องอะไร ยังไงอะไรเหรอย่า ก็แค่มาส่งหรือว่ายังไงจะค้างหรือว่าจะกลับเลย ป้าบอกให้กินข้าวเย็นก่อนป้าทำไว้แล้วกุสุมารีบชิงตอบแทนศูนย์แต่ศูนย์กลับตอบแบบไม่ได้เตรียมกันกับกุสุมาว่า ถ้าผมค้างจะสะดวกไหมล่ะครับ พอเห็นว่าศูนย์ง่วงนอนและเห็นว่าญาติแท้ญาติเทียมไปจากใต้ถุนเรือนกันหมดแล้วกุสุมาจึงแนะนำให้ศูนย์นอนที่เปลใต้ถุนบ้านแทนที่จะนอนบนระเบียงที่มีแสงพระอาทิตย์ยามบ่ายคล้อยสาดเข้ามา และด้วยถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านกุสุมาจึงไปคว้าหมอนใบจิ๋วที่วางอยู่ใต้ชั้นโทรทัศน์ขนาดสี่สิบนิ้วเดินนำเขาลงมาที่ใต้ถุน นอนหลับสักงีบตื่นแล้วก็มากินข้าวกินข้าวแล้วทำอะไรต่อ อ้าวก็กลับกรุงเทพย่าอนุญาตให้ค้างแล้ว ไม่ทำงานทำการหรือไง กุสุมาวางหมอนลงบนเปล ศูนย์จึงเดินตามและไปคลี่เปลลงนอนและเอนกาย แกว่งเปลให้หน่อยสิ กุสุมาแกว่งเบาๆ ที่นี่น่าอยู่ดีนะ แต่ต้นไม้น้อยไปหน่อย ถึงต้นไม้ไม่เยอะเป็นแบบสวนภาคกลางตอนล่าง แต่รอบๆบ้านก็มีมะม่วงต้นใหญ่ มะขามและต้นไผ่รายรอบ ร้อนจะตาย ที่หน้าผากกุสุมามีเหงื่อชื้น จนกุสุมาต้องใช้หลังมือซับเหงื่ออยู่เนืองๆ มานี่ ว่าแล้วศูนย์ก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วหยุดเปลโดยการวางขาลงที่พื้น ทำไม เร็ว มาตรงนี้ กุสุมาเดินไปหา แต่ก็ยังยืนห่างๆ มาตรงนี้แล้วก็นั่งลง ศูนย์ชี้ไปที่พื้นดินที่หน้าตัวเอง พอกุสุมานั่งลงยองๆ ศูนย์ก็ดึงผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อไปซับเหงื่อที่หน้าให้ เบื้องต้นกุสุมาหลับตา แต่พอรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น เพราะกลิ่นที่ติดอยู่กับผ้า และพอผ้าหายไปจากผิวหน้า กุสุมาก็ลืมตาขึ้น ตาสองคู่จ้องกันเนิ่นนาน และดวงตาทั้งสองของเขาและเธอก็สื่อความรู้สึกเสน่หาที่มีให้กันอย่างยากจะปิดบังไว้ แต่กุสุมาก็ต้องเป็นฝ่ายหลบตาที่สื่อความหมายในใจของเขา ไม่กลับจริงๆหรอ ไม่ห่วงงานหรอ ห่วง แต่ห่วงเรามากกว่า ทำไมต้องห่วง ถามได้ว่าทำไมก็น่าจะรู้ กุสุมากรอกตาไปมายิ้มยิ้ม แล้วก็ลุกขึ้น สูนลุกขึ้นตามจนกระทั่งยืนเคียงกัน ไม่ไปบ้านยายหรอ พรุ่งนี้ค่อยไป พรุ่งนี้ฉันก็กลับแล้ว แล้วทำไมถึงอยากไป เมื่อเห็นเขาไม่นอน กุสุมาจึงพาเดินออกจากใต้ถุน และจุดหมายก็คือทางเข้าไร่อ้อยที่อยู่ข้างๆบ้าน ก็ยายของเราก็ต้องรู้จักกันไว้ ขนมของยายก็ยังอยู่ในรถ กุสุมาหน้าแดงซ่านขึ้นมา ใจนั้นอยากจะกอดเขาไว้แน่นๆ แต่ว่าเมื่อเขาอยากจะกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ เธอก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องที่เขาพูด ค่อยมารู้จักกันวันมารับก็ได้ จริงๆ เขายังไม่ได้บอกว่าจะมารับ แต่กุสุมาลองพูดเพื่อเอาประโยชน์ของตนเองไว้ก่อน เอาอย่างนั้นหรอ ไหนว่าห่วง แต่ว่าไปขากลับกลับพร้อมกับแม่กับพ่อก็ได้ เพราะว่าต้องมาสงกรานต์อยู่ดีละ อีกตั้งหลายวันนะ กว่าตัวเองจะได้กลับกรุงเทพ คิดถึงก็โทรมาหา พอได้ยินเสียงกระเสากระเสาของเขา กุสุมาก็รองแยบเพื่อเขาจะได้แบไตออกมาได้ ไม่เหมือนเห็นหน้า ตอนไปอยู่โน่นแล้วจะทำยังไง ก็ชักไม่อยากให้ไปแล้วสิ ก็หาวิธีล้างเอาไว้สิ บอกเขาแล้ว กุสุมาก็ก้มเก็บกิ่งไม้ที่ข้างทาง มือก็แกว่งแก้เขินไป แม้จะไม่ได้มองหน้าเขาแบบเต็มตา แต่กุสุมาก็รู้สึกว่าเขากำลังเล่นเกมกับเธอเหมือนกัน ทำไงดี ไม่รู้ แล้วอยากจะไปไหมล่ะ อยาก งั้นก็ไป น้ำเสียงของเขาประชดนิดๆ ไม่รู้จะอยู่ทำไม เรียนก็สมัครไม่ทันแล้วมั้ง งานก็ไม่มีทำ ก็ไปทำงานที่ร้าน ก็ไม่อยากนุ่งกระโปรง งั้นก็นุ่งกางเกง ไปให้เขาโขกสับอยู่ในครัวอีก งั้นก็เป็นแคชเชียร์ คนเต็มห้องแล้ว งั้นก็เป็นเลขาของฉัน เรียนจบก่อสร้างมาซะอีก งั้นก็ ศูนย์พูดยังไม่ทันจบประโยค กุสุมาก็กรีดผงะเข้าหากอดศูนย์จนแน่น เพราะที่หญ้าแพรกสูงเพียงคืบเบื้องหน้า ปรากฏเจ้าผิวสีดำมาเมื่อมเลื้อยตัดหน้าไปอย่างรวดเร็ว มันไปแล้ว ศูนย์ว่าพลางใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างตบไปที่แผ่นหลังของคนในอ้อมกอดเบาๆ และเมื่อได้สติกุสุมาก็ดิ้นขลุกขลัก พยายามทำให้แขนทั้งสองข้างของเขาคลายกำลัง ปล่อย หายตกใจแล้วเหรอ น้ำเสียงของศูนย์กระเส่าจนกุสุมาไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขา แต่ถึงกระนั้นสายตาและจมูกของกุสุมาก็ประชิดอยู่กับแผงหน้าอกที่มีขนสีดำเรียงกันเป็นระเบียบ นอกจากนั้นกลิ่นกายของเขาก็ทำให้กุสุมาอ่อนเปรี้ยไปซะแล้ว หายตกใจแล้ว ปล่อย แม้น้ำเสียงจะดุดัน แต่แขนของศูนย์ก็แข็งเกินกว่าที่กุสุมาจะง้างออก พูดเพราะๆ ไม่ ไม่แค่ปฏิเสธ แต่ว่ากุสุมากลับใช้มือทั้งสองข้างของตัวเอง รัดร่างของเขาให้คืนมาบ้าง เล่นอย่างนี้เหรอ อุ่นดี ร้อน ปล่อย ทีนี้ศูนย์ดิ้นบ้าง เพราะร่างกายของเขา โดยเฉพาะตรงแก่นกาย เริ่มมีปฏิกิริยาจากกลิ่นอ่อนๆ ที่แผ่มาจากเรือนกายของสาวน้อย หน้าตาอ่อนเยาว์ตรงหน้า และเขาเองก็ไม่อยากให้ใจของตัวเองเตลิดจนกระทั่งเสียผู้ใหญ่ เร็วๆ ปล่อย เดี๋ยวคนมาเห็น อายอะไรล่ะ มารับผิดชอบเอง ว่าแล้ว กุสุมาก็หัวเราะขันขัน พลางใช้ศอกทั้งสองข้างของตนเอง กระทุ้งไปที่สีข้างของเขา เพื่อเป็นการทำโทษที่เขาฉวยโอกาสกับเธอ และเมื่อถูกกระทำ ศูนย์จึงเพิ่มกำลังกระชับวงแขนของตน กุสุมาดิ้นขลุกขลัก แล้วก็ต้องอ่อนระทวย เมื่อศูนย์กดจมูกโด่งเป็นสัน ลงบนผิวแก้มข้างซ้าย แม้จะขนลุกและหมดแรง แต่เมื่อเห็นว่าเขาเลยเถิด กุสุมาจึงต้องรวบรวมกำลังที่มีอยู่ แต่ว่ายังไม่ทันจะประสานกำลังที่มีอยู่น้อยนิด ทั้งคู่ก็ดีดตัวออกจากกัน เพราะเสียงถามดังมาจากต้นทาง ทำอะไรกันน่ะ?
ป้าป้าป้า กักเรียกชื่อนางส้มลิ้มติดติดกันแต่ว่านางส้มลิ้มก็ยืนทำหูทวนลมขณะที่มือก็ปรุงรสอาหารบนเตาไปด้วย ได้ยินผมเรียกไหมเนี่ยมีอะไร น้ำเสียงนั้นบอกให้รู้ว่ารำคาญใจ เสร็จยังหันหน้ามาทางนี้หน่อย วิชาญที่นั่งกินข้าวมือข้ามอยู่ชะแง้มองมาที่มือของกั๊กซึ่งมีโทรศัพท์มือถือป้าส้มลิ้มหันมาหากั๊กก็เลยกดปุ่มแล้วส่งโทรศัพท์ให้ นางส้มลิ้มรับโทรศัพท์มาดูภาพเคลื่อนไหวโดยหัวคิ้วค่อยๆขมวดเข้าหากัน เป็นไงล่ะทีมของป้า วินมอเตอร์ไซค์ นางส้มลิ้มส่งโทรศัพท์คืนให้วิชาญจึงลุกจากโต๊ะมาหา กั๊กกดส่งโทรศัพท์ที่เปิดภาพเคลื่อนไหวให้วิชาญดูอีกรอบ คุณอรพิมเนี่ยกับใครหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเมื่อตอนที่ขี่รถออกไปทำธุระกอดเอวไอ้หมอนั่นซะแน่นเลยคนมองกันทั้งไฟแดงดีนะที่พี่เป็นคนทันสมัยก็เลยถ่ายคลิปไว้ทัน คล้ายๆถมยา อ๋อไอ้คนที่มาหาคุณศูนย์วันก่อนใช่ไหม วิชาญพยักหน้ากักเสยะยิ้มก่อนจะเปรยขึ้นว่า คนไม่ใช่เนื้อคู่กันอย่างไรก็ต้องมีอันเป็นไปส่วนคนที่เป็นเนื้อคู่กันแม้จะมีอุปสรรคขวากหนามแค่ไหนเขาก็ต้องหาทางอยู่ด้วยกันจนได้ป้าว่าไหม ไม่รู้ นางส้มลิ้มตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆ แต่ป้าก็น่าจะรู้จักนิสัยของคุณศูนย์ของเราดียามรักก็ทุ่มเทและตอนนี้เขาก็ทุ่มเทจนหายจากร้านไปเลย เป็นวันๆแบบนี้ก็แสดงว่าเขาทุ่มเทให้กับไอ้ม่าทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจ นางส้มลิ้มถอนหายใจอย่างแรง ไอ้ม่ามันอยู่ในร้านเขาก็กุ๊กกิ๊กกันตามประสานายกับลูกน้องก็ยังอยู่ในสายตาของพวกเราคุณศูนย์ก็ไม่เสียงานผมว่านะอย่างไรเกมเนี้ยป้าเองก็ยังแก้มือทัน ไม่ต้องมาสอน เชื่อผมนะป้าให้ศูนย์เขาเรียกไอ้มากลับมาฝึกงานต่อดีกว่าคุณศูนย์จะได้ไม่หายไปจากร้านแบบนี้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาไปด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ได้ไปกับคุณอรพิมหรือจะให้วิชาญมาลองเช็คดูเอาไหมล่ะวิชาญโทรหาไอ้มาสิมันอยู่กับคุณศูนย์หรือเปล่า ไม่ต้องข้าไม่อยากรู้รู้แล้วแสลงใจไอ้กั๊กครับ กั๊กกระพริบตาถี่ๆให้นางส้มลิ้มและยังไม่ทันที่นางส้มลิ้มจะพรุสวาทระบายอารมณ์ปลาก็เดินหน้าตื่นเข้ามาในครัวเสียก่อน วิชาญอิ่มข้าวแล้วหรือยังออกไปรับแขกหน่อย อ้าวคนเยอะแยะทำไมเจาะจงไอ้วิชาญป้าส้มลิ้มรู้สึกโมโหที่ปลามาเจาะจงใช้หลานของตนเองที่กำลังกินข้าวเย็น คือไอ้พวกนั้นน่ะไอ้กลุ่มที่มันเคยมีเรื่องกับไอ้ม่าน่ะมันมายกขโยงกันมาเลยพี่นกเขาคิดว่าถ้าให้พนักงานชายไปรับหน้ามันคงจะไม่มีปัญหาอะไร พอรู้ต้นสายปลายเหตุ วิชาญก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินไปที่หน้าร้านโดยปลารีบวิ่งตามไปทันที ออสออสออสมานี่มานี่ กุสุมาดึงออสลูกชายของน้าอ้อยที่เข้ามาเห็นภาพที่เธอถูกศูนย์หอมแก้มเป็นครั้งแรกเข้าให้และเมื่อเห็นว่าใช่ออสจะทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกทีเดียวมันทำหน้าขยี้ผมทรงโมฮอคแล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือทั้งยี่สิบมายัดใส่ปากแล้วก็ทำตาเหลือกทำตัวสั่นแกล้งช็อกกับภาพที่เห็น แกไม่เห็นอะไรใช่ไหมกุสุมาล็อกคอออสให้หนีห่างออกจากศูนย์ที่ยืนยิ้มนิดๆมองฟ้ามองหาเทวดานางฟ้าอย่างสบายอารมณ์ เห็นพี่ผมเห็นว่าแล้วออสก็กระซิบเบาๆหนึ่งพันโอเคป่ะมากไปห้าร้อยน้อยไปพี่มาแต่ว่าไปนะบอกให้ผู้ใหญ่รับรู้รับรองเลยว่ายอดชายของพี่ต้องได้ไปตามผู้ใหญ่มาสู่ขอพี่แน่ๆรวยไม่ใช่หรือรถคันเบ้อเริ่มเลยเอาแบบนี้ดีกว่าพี่เป็นหนูตกถังข้าวสารออสก็จะได้สบายไปด้วย โปรดติดตามตอนต่อไปช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ